ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนที่อยู่ต้นทางแล้วก็ปลายทางทุกโรงเรียนนะคะค่ะวันนี้ เราได้พบกันอีกเช่นเคยในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ชั้นป .6 นะคะ นักเรียนคะ เรามีงานที่ให้นักเรียนคุณครูมีงานให้นักเรียน กลับไปทำด้วยตัวของนักเรียนเองใช่ไหมคะและให้ทำเป็นกลุ่มงานนั้นก็คือให้นักเรียนหลังจากนักเรียนออกแบบสวนขวดแล้ว ก็ให้นักเรียนไปทำการทดลอง โดยการไป ทำสวนขวด หลังจากที่เราออกแบบด้วยตัวเองนะคะแล้วก็สังเกตผลการทดลองใช่ไหมคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ดังนี้ แต่ตอนนี้นะคะตอนนี้ก็นักเรียนมีนักเรียนหลายคนหลายกลุ่มเลยก็มีผลงานมานำเสนอนะคะในห้องเรียนปลายต้นทางก็จะมีงานของแต่ละกลุ่มมานำเสนอหน้าห้องเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนแต่ละคนมานำเสนอดีไหมคะ เป็นผลงานของใครของใครก็นำเสนอเลยนะคะ เอาเริ่มแรกเลยตั้งแต่ริมสุดเลยค่ะของใครก็นักเรียนดูไหมเป็นของใครก็นำมานำเสนอออกมาเลยค่ะ รู้สึกจะเป็นเดือน9ใช่ไหมคะ ของเดือน9มาก่อนเลยค่ะริมสุดนำเสนอเลยค่ะ ก้มนิดหนึ่งนะคะ ริมสุดเลยค่ะ หนูก็ถือเลยก็ได้จับถือเลยก็ได้ นำเสนอสวนขวดของเรา ค่ะพูดเลยค่ะ แนะนำปรบมือให้เพื่อนค่ะ แนะนำตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเดือนเก้าเรียนรักษาชั้นป .6/2 ค่ะ
ค่ะ ถือมาเลยถือค่ะถือสวนขวดของเรา นำเสนอว่าเราทำอย่างไร บอกวิธีการทำของเราเริ่มแรก ค่ะอธิบายเร็วๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเพื่อนๆกำลังรออยู่
นำกรวด ตัดขวดแล้วก็นำกรวดใส่ลงไปค่ะ
ถือค่ะถือขึ้นมาเลย ช้อนขึ้นมาถือค่ะสูงนิดนึงให้กล้องเห็นอะค่ะ
ตัดขวดแล้วก็นำกรวดใส่ลงไปแล้วก็นำถ่านแล้วก็ดินแล้วก็ปักต้นไม้แล้วก็พรมน้ำลงไปแล้วก็เอาพลาสติกปิดค่ะ
ค่ะ แล้วให้เราสังเกตอะไรคะ
สังเกตว่า เราระหว่างที่ปิดโดยไม่รดน้ำนี่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ข้างในขวดค่ะ
อะไรนะคะระหว่าง
ระหว่างที่เอาพลาสติกปิดตลอดเวลาโดยที่ไม่ได้รดน้ำเลยมีอะไรเกิดขึ้นคะ
มีอะไรเกิดขึ้นที่ในขวดบ้างนะคะ ของเราทำอยู่2ขวดใช่ไหมคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะนักเรียนสังเกต
ไอน้ำค่ะ
มีไอน้ำอยู่ใน เกาะอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ในขวด เกาะอยู่ริมขวดค่ะ
เกาะอยู่ที่ข้างๆขวดใช่ไหมคะปรบมือให้เพื่อนค่ะ อันนี้เป็นผลการทดลองของเดือน 9คนต่อไปค่ะแก้วแชมเปญนี่ของใคร เชิญค่ะ มาตรงนี้เลยมุมนี้เลยค่ะ หยิบแก้วแชมเปญมาเป็นสวนขวดแชมเปญ นะคะถือค่ะถืออุปกรณ์สวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิชากรคงอิ่มค่ะ
จะมานำเสนอสวนขวดนะคะ
ค่ะ วิธีทำค่ะ คือนำวัสดุ
ภาชนะเดี๋ยวก่อนภาชนะของ ที่นิชากร จะเป็นอะไรนะคะ
แก้ว
ก็จะเป็นสวนแก้วและสวนแก้วแชมเปญและไม่ใช่สวนขวดแล้วนะคะค่ะ
นำถ่านใส่ลงไปแล้วก็ น
เอาอะไรใส่ก่อน
ำกรวด
กรวด
ใส่ลงไปแล้วก็นำถ่าน แล้วก็นำดินค่ะ
นิ่งๆนิ่งๆถือนิ่งๆ
แล้วต่อจากนั้นก็ เอาพืชปักลงไปในดินแล้วก็
ปลูกไม่ใช่ปัก
เอา
<laughs> ปลูก
แล้วก็เอาเทปใส่ห่ออาหารมาห่อค่ะ
ค่ะแล้วก็
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วสังเกตอะไรคะ อันนี้ทำไว้กี่วันแล้วทำตั้งแต่วันไหน
ทำ
ทดลองตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
เพิ่งทำตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
วันอะไรคะ เมื่อคืนนะมาตอนเช้าใช่ไหมคะแสดงว่าค้างคืนมาหนึ่งคืนลองสังเกตสิแล้วก็นี่ตอนถึงเกือบเที่ยงแล้วนะคะเกือบเที่ยงแล้ว
ค่ะ
สังเกตอะไรเกิดขึ้น
มีไอน้ำขึ้นค่ะ
มีไอ้น้ำเกาะที่ไหนคะ
ก่อที่
เกาะที่
เทปใส่ห่ออาหารนะคะ
แผ่นพลาสติกที่ห่ออาหารที่เราปิดไว้ด้านบนแก้วนะคะแก้วแชมเปญนะคะเอียงนิดหนึ่งที่หน้ากล้องเอียงนิดหนึ่งให้เห็นนะคะ จะเห็นว่ามีหยดน้ำเกาะที่พลาสติกซึ่งเดิมนั้นมีหยดน้ำไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยนะคะเอาละ นักเรียนคิดต่อนะคะสองกลุ่มแล้วที่ผลการทดลองเหมือนกันเอาปรบมือให้เพื่อนค่ะ ผลงานคนต่อไปค่ะของใครเอ่ยเจ้าของผลงานสวัสดีเพื่อนๆก่อนอิทธิพลใช่ไหมคะปรบมือให้เพื่อนค่ะ
สวั สดีครับ
นักเรียนลองตั้งสวนขวดของนักเรียนว่าเป็นอะไรตั้งเอง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอิทธิพลครับอมรายงครับ
ค่ะ ของเราตั้งชื่อว่าอะไรคะคุณครูถือให้นะคะ
ตั้งชื่อว่าสวนโหลครับสวนกวดโหล
สวนโหลสวนโหล
ผมใส่ ผมใส่กรวดลงไปแล้วก็ใส่ถ่านลงไปแล้วก็ใส่ดินครับแล้วผมก็ปลูกต้นไม้แล้วผมก็เอา หุ่นอะไรหุ่นหินครับมาใส่ไว้ครับเป็น
เพื่อใส่เพื่อ
เพื่อประดับครับ
ประดับให้สวยงามก็เป็นสวนที่มีความสวยงามที่เอียงให้ดูนิดหนึ่งเขาจัดได้สวยนะคะ
แล้ว
มีกบด้วยนะคะมีกบด้วยนะคะ
กับ แผ่นพลาสติกอาหารมาคลุมครับ คลุมให้แน่นนะ
ค่ะ ตั้งทิ้งไว้
ตั้งทิ้งไว้5 วันนะฮะ
5 วันแล้ว5 วันแล้วมีอะไรเกิดขึ้นคะ
ละอองครับ
มีละอองอะไรคะ
ละอองน้ำครับ
มีละอองน้ำเล็กๆเกาะอยู่ที่ไหน
ครับ ก็ที่ข้างโหลครับ
แต่ที่ข้างโหลจะเห็นชัดเลยเกาะที่ข้างโหลเป็นละอองน้ำแล้วแอบเปิดรดน้ำบ้างเปล่า
ไม่ครับ
ไม่ได้รดน้ำเลยใช่ไหมคะทั้ง 5 วันไม่ได้รดน้ำเลยคุณครูถือให้นิ่งๆคุณครูมือไม่นิ่งอ่ะเดี๋ยวพี่ช่างกล้องเขาจะโค้ดมาให้เห็นชัดเลยว่าข้างๆโหล
ครับ ครับ
จะเห็นมีละอองน้ำเล็กๆเยอะไปหมดเลย แล้วเรียนลองคิดกันต่อนะ ละอองน้ำที่เกาะตามข้างโหลนี่มาจากไหน เดิมนั้นมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเดิมไม่มีแต่ตอนนี้มีเยอะแยะเลยมาจากไหนนะคะคิดต่อนะคะแล้วมาตอบคำถามกันนะคะ ปรบมือให้กับอิทธิพลเก่งมากนะคะ อ่ะคนต่อไป อันนี้เป็นของใครคะเจ้าของผลงาน เชิญค่ะ สวัสดีเพื่อนๆก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปุณลินปรินสิริ
ปรบมือก่อนปรบมือให้เพื่อนหยุดให้เสียงปรบมือหยุดก่อนแล้วหนูค่อยพูดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงปุณลินปรินสิริชั้นป .5/2 ป
ค่ะ
.6/2
<laughs> อยากอยู่ป.5 เนี่ยอยู่ป.6 แล้วลูกอยากอยู่ป.5 นะคะ
วิธีทำค่ะ เตรียมภาชนะที่ใส่กรวดลงไป แล้วก็ถ่าน
มีอะไรบ้าง
ใส่กรวด
ใส่กรวด
แล้วก็ใส่ถ่าน
ใส่ถ่าน
แล้วก็ใส่ดิน
ใส่ดิน
แล้วก็ใส่ต้นไม้ลงไป
ค่ะ
แล้วก็ปิดภาชนะให้
ค่ะ
มิดชิด
สังเกตผลการทดลอง เวลาเราตั้งทิ้งไว้เราตั้งไว้เนี่ยต้องบริเวณที่มีแสงแดดไหม มีแสงแดดไหมคะหรือในที่ร่ม
ไม่มี
ไม่มีอ้าวปุญญลินไปตั้งที่ไหนคะ ตั้ง
ตั้งในบ้าน
ในบ้านหรือบริเวณนอกบ้าน
ในบ้านค่ะ
แล้วมีแสงสว่างไหมคะ
ไม่มี
มืดตื้อเลย
ไม่มืดค่ะ
ไม่มืดแล้วมองเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นแสดงว่ายังมีแสงสว่างอยู่ไหมคะ
มี
มีนะคะไม่มืดนะที่เราไปตั้งไม่มืดนะคะ
ค่ะ
สังเกตทำเมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อวันจันทร์ค่ะ
เมื่อวันจันทร์สังเกตเห็นอะไรบ้าง
ละอองน้ำ
ละอองน้ำซึ่ง ของเราละอองน้ำของเราเนี่ยค่อนข้างจะเห็นชัดไหม
ไม่ชัดค่ะ
ยังมองไม่ค่อยชัดนะคะต้องตั้งทิ้งไว้อีกสัก5 วัน นะคะผลทดลองจะเห็นชัดเจนขึ้นนะคะเดี๋ยวลองดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนเพื่อนไหมนะคะปรบมือกับปุญญลินค่ะ ตั้งชื่อของเราว่าอะไรนะ
สวนโหล
สวน
โหลค่ะ
โหลสวนโหลไม่ใช่สวนหลวงนะไม่ใช่สวนหลวงร.9นะคะเป็นสวนโหล ผลงานคนต่อไปค่ะของใครเอ่ยอันนี้เห็นชัดมากเลย ด้านนี้เลยนะคะขอด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ น้ำทิพย์น้ำทิพย์ เล่าเรื่องให้ฟังสวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงน้ำทิพย์อรุณฤกษ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2ค่ะ
ค่ะ การนำเสนอของตัวเองเลยค่ะ
วิธี
ถือเลยนิ่งๆถือ
วิธีทำใส่กรวดลงไป ใส่ถ่านตาม แล้วก็ดิน แล้วก็นำต้นไม้ลงไปปลูก ปิด แล้วก็ปิด ภาชนะค่ะ
ต้องรดน้ำไหม
แล้วก็โปะน้ำลงไปหน่อยๆแล้ว
โปะน้ำ พรมน้ำไม่ได้พรมน้ำเรียกโปะน้ำพรมน้ำไปนิดนิดนึง
พรมน้ำไปนิดหนึ่งแล้วก็ปิดภาชนะค่ะ
ประมาณกี่วันที่เราทำ
4 วันค่ะ
4 วันแล้วแล้วเปิดฝารดน้ำบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
สังเกตเห็นอะไรเห็นชัดเจนมากเลยกลุ่มนี้ของน้ำทิพย์
ไอน้ำค่ะ
โอ้ นักเรียนเห็นอะไรไหมกลุ่มของกลุ่มน้ำทิพย์เนี่ยจะเห็นไอน้ำเกาะอยู่ที่ข้างขวดจนถึงไปที่ไหนคะ ไปถึงปากขวดเลยนะคะเยอะมากเยอะมาก นะคะ สังเกตเห็นนะคะเป็นฝ้าขาวๆเลยนะคะเห็นเป็นฝ้าขาวๆผลการทดลองชัดเจนมากนะคะ ปรบมือเราตั้งชื่อ สวนของเราเป็นสวนอะไรคะ
สวนขวดค่ะ
สวนขวดนะคะสวนขวดปรบมือให้เพื่อนค่ะ คนต่อไปค่ะผลงานคนต่อไป ของใครคะชิ้นนี้คนต่อไปของใครคะ ของใครเอ่ย สวัสดีเพื่อนๆก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพรรษาวันเต็ม อยู่ชั้นป.6/2 ค่ะ
ค่ะมองหน้าเพื่อนลูกนำเสนอเลยค่ะหยิบขึ้นมาเลยค่ะ
วิธีทำก็ใส่กรวดลงไปก่อน แล้วก็ใส่ถ่าน ก็ใส่ดิน แล้วก็เอาต้นไม้ลงไปปลูกค่ะ
พูดดังๆนิดนึงสังเกตเห็นอะไรคะ
ละอองค่ะ
ละอองอะไรละอองของอะไรคะ
ละอองน้ำค่ะ
ละอองน้ำเล็กๆอยู่ที่ไหน
ข้างขวดตรงนี้ค่ะ
อยู่ที่ข้างขวดทำมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ
ตอนเย็นวันศุกร์ค่ะ
ตอนเย็นวันศุกร์ปรบมือให้เพื่อนค่ะ เดี๋ยวถามนิดนึงนักเรียนตั้งไว้บริเวณมืดหรือบริเวณที่มีแสงสว่าง
มีแสงสว่างค่ะ
มีแสงสว่างนะคะเอาคนต่อไปคนสุดท้ายนำเสนอคนสุดท้ายของสาวศิลป์นะคะ สาวศิลป์เชิญครับคุณครูถือให้ อันนี้ตั้งชื่อว่าอะไรเอ่ย
สวนโหลครับ
สวนโหล
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสวสินหอมยามเย็นครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6ครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้างในนี้มี พืชอยู่2ชนิดครับ
ค่ะ
อีก มีหนึ่งชนิดชื่อว่า โจรเปลี่ยนใจแล้วก็อีกชนิดหนึ่งครับ ไม่ทราบชื่อครับ
อ๋อ
แต่ว่า
ในต้นไหนที่ว่าชื่อว่าโจรเปลี่ยนใจ
ต้นที่ใบใหญ่ๆครับ ชื่อโจรเปลี่ยนใจ
แสดงว่าอ๋อใบใหญ่ๆชื่อว่าโจรเปลี่ยนใจแสดงว่าถ้าเกิดปลูกไปแล้วจากคนร้ายจะกลายเป็นคนดีใช่ไหมคะ นั่นน่าไปปลูกนะคะ มีไหมเด็กเปลี่ยนใจไปไหม เด็กเปลี่ยนใจนะคะ นี่โจรเปลี่ยนใจอ่ะ โจรเปลี่ยนใจจาก ใบใหญ่ๆนะคะส่วนใบเล็กๆก็จะเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะค่อนข้างสวยนะคะ ทดลองแต่เมื่อไหร่คะ
เมื่อคืนครับ
เมื่อคืนนี้เห็นผลการทดลองไหม
เห็นครับ
เห็นว่าอย่างไร
ตรงนี้ครับ
เห็นข้างๆ
มีละอองน้ำอยู่
เห็นข้างๆโหลมีละอองน้ำซึ่งเดิมนั้นมีไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีด้านบนมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีการทดลองของเรานี่เห็นชัดเจนไหม
ยังไม่ค่อยชัดเจนครับ
ยังไม่ค่อยชัดเจน ลองคิดต่อไปว่าทำไมถึงไม่ค่อยชัดเจน
เพราะว่า เพิ่งทำครับ
เพิ่งทำถ้าจะให้ชัดเจนควรจะสังเกตอย่างไร
ทำ ต้องทำ
ถ้าจะให้การทดลองเห็นผลชัดเจนมากขึ้นเราต้องสังเกตอย่างไรคะ สังเกตอย่างไรคะ อย่างวันนี้สังเกตไม่ค่อยชัดเจน ถ้าจะให้ชัดเจนแล้วต้องสังเกตอย่างไร วันนี้เราไม่ชัด
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ลืนนี้อีกสัก 2-3 วันใช่ไหมคะ ผลการทดลอง จะชัดเจนขึ้นนะคะ
ชัดเจน
อ่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นผลงานของนักเรียนจะเห็นว่าผลทดลองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเหมือนกันนะคะ เหมือนกันคืออะไรเมื่อเราตั้งขวดทิ้งไว้3 วันถึง4 วันเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือจะมีละอองน้ำเล็กๆเกาะที่บริเวณข้างขวดใช่ไหมคะหลังจากที่เราอภิปรายสวนขวดธรรมชาติเอามาที่สไลด์นิดหนึ่งนะคะ นี่คะหลายคนก็ไปทำสวนขวดธรรมชาติกันและอภิปรายกันมาแล้วนะคะ ก็